เอาไหม
อัดทิ้งไว้เลย
โอ้โหนี่ครับ ปล่อย ปล่อยแล้วเป่าไหม ปล่อยแล้วเป่าไหมปล่อยแล้วเป่าไหมอุ่นไว้เห็นชัดเจนเอ้า โอเคเอาใหม่นะฮะชัดเจนนะ นี่นะเอาใหม่ โอเค จุดรั่วเจอแล้วนะครับต่อไปต่อนะครับวันนี้นะ กับงานแอร์รถยนต์นะคันนี้ All New D-Max นะ แก้ไขมาหลายที่นะครับ มาจบที่นี่แหละนะคันนี้นะครับ ลูกค้าได้ไปเปลี่ยนตู้แอร์มาแล้วนะยังไม่จบนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนบล็อกวาล์วมาด้วยนะครับ เราใช้วิธีการอัดนะหนึ่งอัดแยกเลยตู้แอร์นะ สองอัดแผงแยกเลยนะ สาม คอมแอร์ก็อัดแยกนะ ไม่เจอที่รั่วนะสรุป มาดูมาดูนี่นะ
แยกหมดเลย
ถอดแยกออกไปชิ้นๆแล้วอัดเช็คดูนะครับ สรุปเจอนะเป็นที่ pressure แรงดันนะรั่ว นะครับ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะตัวนี้ pressure แรงดันนะ ต้องเปลี่ยนนะครับ จบงานเคสนี้ กับงานซ่อมแอร์รถยนต์นะคันนี้กับปัญหาแอร์รั่ว ทำให้น้ำยาไม่มีและแอร์ไม่เย็นในที่สุดนะครับมาดู All New D-Max คันนี้นะ หารอยรั่วนะครับ
อะไรนะ เอาแล้ว
ใช้ลมอัดเข้าไป เจอไหม ออกมาสิลูกออกมาสิเห็นไหม
อืมมันออกมามันออกมา
เห็นไหม อัดเข้าไป อัดอีก ไม่ออก ออกออก โอ้โห ออกนะฮะออกนะฮะ
เอาเป่าเป่าเป่าเอาเป่าน้ำเอาก่อน เออเป็นน้ำอยู่
ออกนะฮะเอาใหม่เอาใหม่ ออกดิออกดิออกดิหัวอัดไม่มีนะเราใช้วิธี
แล้ว
เอ้า โอ้นี่ไง
มันต้องเอาตอนแรกเลย อะไรอะไร
เอาใหม่
อัดทิ้งไว้เลย
โอ้โหนี่ครับ ปล่อย ปล่อยแล้วเป่าใหม่ ปล่อยแล้วเป่าใหม่ปล่อยแล้วเป่าใหม่อุ่นไว้เห็นชัดเจนเอ้า โอเคเอาใหม่นะฮะชัดเจนนะ นี่นะเอาใหม่ โอเค จุดรั่วเจอแล้วนะครับ